สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเรานะคะกับ Channel Punchy Smiley นะคะ วันนี้ก็จะมาประกาศผลกิจกรรมนะคะ ก็รางวัลที่สองนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่อันนี้เลยนะคะ ลืมกันไปหรือยังเอ่ยว่ามีกิจกรรมอยู่นะคะ ก็ขอโทษด้วยที่ประกาศช้านะคะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาโหลดคอมเมนต์ เอ้ย โหลดเสร็จแล้ว เอ้ย ยัง <laughs> โอเค ยังไม่ได้โหลดนะคะ ก็เราจะมาโหลดคอมเมนต์กันก่อนนะ นี่จากคลิปนี้เลยนะคะ ตอนนี้ครบ หมื่นสามพัน Subscribe แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ โอเค ก็โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็เรามาเลือกผู้โชคดีกันเลย คนนี้เลยค่ะ ชื่อป่านนะคะ Channel บี เอส ที จุด ซี เอช นะคะ ก็เดี๋ยวเราทักไลน์ไปนะคะ โอเคนะ นี่ก็จะเป็น โอเค ต่อไปเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ จะเป็นปลาไทยากิสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นควีททอยอุนจินะคะ น่ารักมากๆเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเลือกผู้โชคดีกันเลยค่ะ อ่า ได้เป็นจีนนะคะ แต่ว่าจีนไม่ทำตามกติกาก็คือไม่เม้นอายุกับ ไอ ดี ไลน์ ก็จะขอตัดสิทธิ์นะคะ แล้วก็เลือกคนใหม่นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค คนที่ได้นะคะ ชื่อเครปนะคะ เครป underscore ชนนิกัน ชนนิการนะคะ ก็เดี๋ยวเราแอดไลน์ไปนะคะ